Hello สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้อง อุ้ย ไม่ได้มาหลายวันละพี่น้อง คึดฮอดกันเด้อนี่เด้อ มาแล้ววันนี้พี่น้อง อากาศหนาวเย็นเจี๊ยบนะคะ สิมาเฮ็ด quiche กินเนาะ บ่ได้ออกบ้านไปไสกันละมื้อนี้นะ เวลาทำอัน อ่า กับข้าวง่ายๆ เฮาก็จะมีอัน มีอ่าแป้งอัน มีแผ่นแป้งซื้อมาแล้วเรียบร้อย จากตลาดมา มามีไข่ ไข่นี่มีประจำบ้านอยู่แล้วตลอดไข่นี่เนาะ ใส่ไข่สี่ฟอง เพราะว่าฟอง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 เล็กเนาะ มันจะมีเบอร์เบาะบ้านเฮาจะเอิ้นเบอร์หนึ่งเบอร์สองอันนี้มันก็จะมีแบบหน่วยน้อยหน่วยใหญ่เนาะจ้ะ เบอร์เล็กเบอร์ใหญ่ ใส่ไปสี่ฟอง แล้วก็ใส่ crème fraîche ลงไปกระป๋องประมาณกลางอ่าสองสามร้อยสามร้อยกรัมจังซี่เลยจ้ะ ใส่แล้วเราก็กวนกวนนิดนิดนึง กวนนิดนึง อันนี้สำหรับงานเลี้ยงเด้อเฮ็ดเตรียมไว้ได้กินเย็นก็ได้กินร้อนก็ได้ มันแซ่บ เสร็จแล้วก็ใส่อันน่ะ lardons ใส่อันน่ะมันเป็นอัน อันนี้มันจะเป็นนัวแล้วเรียบร้อยเราบ่ต้องปรุงหยังเบิด อันนี้มันจะนัวแบบจะเข้าเค็มแล้วแล้วมีชีสบดก็นัวแล้วเราก็เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องปรุงอะไรเลย ถ้าว่ามักเราก็เหยาะพริกไทยใส่แค่พริกไทยนะคะ เสร็จแล้วก็กวนกวนกวนให้มันเข้ากันดีๆ นะจ๊ะแบบนี้เฮ็ดง่ายๆง่ายๆ ไปซื้อเพิ่นก้อนหนึ่งน่ะ ถาดหนึ่งน่ะก็ประมาณ ยี่สิบ ยูโรเดะเฮามาเฮ็ดเองนี่โอ้ยี่สิบ ยูโรได้สามอันพุ่นละพี่น้องนะคะ นี่เสร็จแล้วเราก็เอามาลงในถาด แป้งของเรามันเป็นแผ่นเป็นแผ่นมาเรียบร้อยเนาะเราก็เอามา มีแต่มาใส่ถาดบ่ต้องนวดแป้งให้มันยากโอ้เสียเวลา เอาแป้งที่สำเร็จเรียบร้อยมาแล้ว มาเจาะรูทิ่มๆๆแล้วก็ใส่ที่ทุกอย่างที่เราผสมลงไปแล้วก็เกลี่ยหน้า แบบนี้พี่น้อง ในขณะที่ดาพูดนี่พี่น้องกำลังหิมะลงด้วยจ้ะหิมะลงตอนนี้ลบสี่องศานะคะ พี่น้องอู้หูยเย็นเจี๊ยบจังหน่อยอันนี้นี่ฮ้อนๆออกมาล่ะ กินแซ่บอันนี้นะคะ อันนี้สำหรับแบบมาตกแต่งหน้าซื่อๆถ้าเป็น quiche lorraine ที่เขาเอิ้นภาษาฝรั่งเศสเนาะเฮาบ่ต้องใส่ผักจ้ะพี่น้อง อันนี้ quiche ตัวนี้เฮาสิเฮาจะตกแต่งหน้าเอาบวบเอาอ่ามะเขือเทศมาใส่หรือว่า ถ้าเฮามีอ่าพริกพริกหยวก พริกใหญ่เฮาก็ใส่ได้เนาะจ้ะแต่ว่าอันนี้ให้มันมีสีสันซื่อๆเฮาบ่บ่จำเป็นว่าต้องใช้นะคะ อันนี้ให้มันเป็นสีสันมันเป็นสีแดงสีเขียวอ่าเสร็จแล้วเฮาก็มาอ่าอ่าขอบมันหั่นเฮ็ดหยักหยักหยักนิดนึง ให้มันดูดีมีสไตล์ เตรียมเตาเรียบร้อย สองร้อยยี่สิบ องศาอ่าเตาฮ้อนปุ๊บเฮาก็เอาเข้าไป ประมาณ ยี่สิบ นาทีออกมาแบบนี้พี่น้อง หอมหอมนะคะ นี่ร้อนๆแบบนี้เลยจ้ะ แล้วก็อากาศข้างนอกเย็นๆปะโถบ่ให้เว้า <laughs> ว่าอีกแล้ว กินอีกแล้ว กินอีกแล้ว โอ้ย วันหยุดมีแต่กินกับกินนะจ๊ะ สำหรับวันนี้วันเสาร์นะคะ แบบนี้เพื่อนๆมากินกัน เฮาจะใส่แบบปลาแซลมอน ใส่แฮม ใส่ได้หลากหลายชนิดแบบเดียวกันนี่แหละพี่น้อง พบกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า